สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำวิธีตั้งเวลาส่ง sms ล่วงหน้านะครับ โดยมีวิธีง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยากเลยครับ เริ่มต้นนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์เบอร์มือถือผู้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปพิมพ์ที่ข้อความนะครับ ที่เราต้องการตั้งเวลาส่งนะครับ ในที่นี้ครับผมพิมพ์ประโยคว่า Happy New Year ปี สองพันสิบสอง นะครับ เมื่อพิมพ์ข้อความเรียบร้อยนะครับ ระบบนะครับจะตั้ง default ไปที่ส่งทันทีนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราไปคลิกที่ปุ่มนี้ครับ เพื่อตั้งเวลาส่งล่วงหน้านะครับ แล้วก็เมาส์ไปคลิกที่ปุ่มปฏิทินครับ โดยปุ่มปฏิทินนี้นะครับ เราไปเลือกในวันที่เราต้องการจะส่งนะครับ ตัวนี้ครับผมต้องการจะส่งวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันสิบสอง นะครับ พอเมาส์นะครับไปจิ้มที่เลขหนึ่งนะครับ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันสิบสอง แล้วนะครับ ก็จะถึงตรงที่เราจะตั้งกำหนดเวลาที่เราจะส่งนะครับ ตรงนี้ครับผมจะตั้งเวลาส่งตีหนึ่งนะครับ เมื่อกำหนดช่วงเวลาที่จะส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มต่อไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะพรีวิวให้เราดูนะครับ ว่าเบอร์มือถือผู้รับที่เราต้องการส่งมีเบอร์อะไรบ้างนะครับ ข้อความอะไร แล้วก็กำหนดเวลาส่งช่วงเวลาไหนนะครับ เมื่อตรวจข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ถูกต้องนะครับ เราก็คลิกปุ่มส่งได้เลยครับ หลังจากเราคลิกปุ่มส่งแล้วนะครับ ระบบนะครับก็จะแสดง report ให้ดูว่าข้อความที่เราตั้งส่งล่วงหน้านะครับ คือข้อความอะไรนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับผมตั้งตั้งไว้วันที่ หนึ่ง มกราคมนะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ หลังจากเราตั้งเวลาส่งเรียบร้อยนะครับ ผู้ใช้บริการนะครับก็สามารถปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้เลยครับ แล้วก็รอรับข้อความที่เราตั้งเวลาส่งในช่วงเวลานั้นๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าต้องการจะเช็คข้อมูลนะครับว่าข้อความที่เราตั้งเวลาส่งนะครับ ถูกต้องหรือไม่นะครับ เราจะไปตรวจสอบได้ตรงที่เมนู Schedule Message ครับผม พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นรายการนะครับ ปรากฏขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านเกิดเปลี่ยนใจนะครับ อยากจะยกเลิกรายการที่ส่งนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ โดยนะครับ เอาเมาส์ไปคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ โดยคลิกติ๊กถูกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่ delete นะครับ โดยกด delete นะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการลบรายการนี้ทิ้งนะครับ เห็นว่าตอนนี้นะครับ ไม่มีรายการที่ตั้งเวลาส่งล่วงหน้าแล้วนะครับ ถ้าท่านต้องการตั้งเวลาใหม่นะครับ ก็ต้องทำรายการใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีข้อแนะนำที่หนึ่งครับสำหรับการเอ่อ delete ข้อมูลที่เราตั้งเวลาส่งนะครับ ระบบนะครับสามารถทำได้คือการที่เรา delete ข้อมูลทีทีละรายการนะครับ ไม่สามารถติ๊กข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้ว delete ได้หมดพร้อมกันนะครับสำหรับการแนะนำนะครับ วิธีการตั้งเวลาส่ง sms ล่วงหน้านะครับ แบบคร่าวๆนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ